สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เราต้องขออภัยใน EP ก่อนๆด้วยนะครับ ที่ว่าเนื่องด้วยภาพเราไม่ชัด เนื่องด้วยยังใหม่อยู่ ก็เลยตัดแต่งอะไรไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ แล้วเราก็ยังไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ แอปตัดแต่งด้วย ก็เลยทำให้คุณภาพภาพที่ออกมาไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะออกมาหา อะไรทำกันอีกนะครับ วันนี้เราจะออกมาดักกุ้งฝอย โดยใช้ นี่ครับ มุ้งดักกุ้ง มุ้งดักกุ้งอันนี้ก็หาซื้อได้ ตามพวก Lazada Shopee หรือตามร้านค้าทั่วไปนะครับ แต่ผมก็ซื้อมาจากใน Shopee ราคาก็อยู่ประมาณ 30 บาทถึง 50 บาทครับ ไปหาซื้อกันได้นะครับถ้าจะเอามาดัก ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะใช้เหยื่ออะไรดัก กุ้งฝอยในคราวนี้ครับ เหยื่อที่เราใช้กันวันนี้ครับเราจะเอาไปดักในกรงเนี่ยครับมุ้งตัวนี้ เหยื่อที่เราใช้อีกมุ้งหนึ่งเราจะใช้เป็นเหยื่อสดนะครับ แต่พอดีเหยื่อสดปกติเราจะใช้เป็นพวกปลานะครับแต่วันนี้ไม่มีปลาก็เลยเอากุ้งที่หามาได้ใช้ดักไปก่อนครับ แล้วส่วนอีกมุ้งหนึ่ง เราจะเอาอาหารพวกข้าวที่เรากินเหลือ ผสมกับอาหารปลาพวกอาหารปลาหางนกยุงเนี่ยครับ ใช้ผสมกับอาหารที่เรากินเหลือ พวกเศษข้าวเศษอาหารนะครับดักอีกกรงหนึ่ง ดูครับว่าเหยื่อสด กับเหยื่อของเหลือ อันไหนกุ้งฝอยจะเข้าดีกว่ากันนะครับ ครับ อันนี้เหยื่อสดเราก็ไว้ก่อนนะครับ อาหารเหลือกับ อาหารปลานี่เราก็ย่ำรวมกันเลยครับ ใช้อะไรก็ได้นะครับ พวกอาหารเหลือใช้เนี่ยครับ ผมคิดว่ากุ้งน่าจะกินนะครับ ครับ ในมุ้งดักกุ้งนี่ มันมีที่ใส่เหยื่ออยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ถี่เท่าไหร่ผมกลัวว่าพวกอาหารปลานี่จะเล็ดลอดออกไปได้ครับ ก็เลย ต้องใช้ตัวนี้ครับ เป็นตะข่ายเป็นอวนสีฟ้าเนี่ยครับที่ผมไปตัดเอาออกมาเอามาห่ออาหารเพื่อเอาไปดักครับ ครับเดี๋ยวเรามาห่อกันเลยครับ ครับ ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวครับยังไงมันก็เหลืออยู่แล้ว ครับ นี่ครับ เหยื่ออาหารเหลือครับ แล้วเอากรงหนึ่งใส่เหยื่ออาหารเหลือ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่เสร็จก็เอาออกก่อนเลยครับ เพื่อตอนถือไปดักเราจะได้ถือกันง่ายๆครับ นี่นะครับ อันนี้คือมุ้งที่ว่าใส่เป็นเศษอาหารเหลือครับ อย่าลืมปิดซิปด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวกุ้งปลาที่เข้าจะออกหมด ปิดนะครับ อันนี้เสร็จแล้วครับหนึ่งอัน อีกมุ้งหนึ่งเราจะใส่เป็นเหยื่อสดนะครับ ดูเหยื่อที่มันพอมีกลิ่นคาวๆหน่อยครับ พวกกุ้งพวกปลาอะไรจะได้มาเข้า นะครับ ใส่ไปเลย มีที่ใส่เหยื่ออยู่นะครับ ใส่เข้าไปในที่ใส่เหยื่อ นะครับ ใส่ไปเลย เหยื่อจะได้ไม่ลอยไปไหน ครับ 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 แล้วก็ปิด นะครับ นี่อันนี้เป็นเหยื่อสดนะครับ ครับ ครับ ตามกันมาเลยครับ ว่าเราจะไปดักกันตรงไหนครับ ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไป ดักแถวในป่าฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าน้ำมันตกแอ่งแถวนู้น ถ้าเกิดฝั่งบ้านนี่ น้ำมันจะไม่ตกแอ่ง เดี๋ยวพอตอนกลางคืนแล้ว เดี๋ยวมันจะ ไม่อยู่ในน้ำแล้วพวกกุ้งพวกปลาที่เราดักได้มันจะเน่าหมดนะครับ มันจะตายกัน เดี๋ยวเราข้ามไปในป่าสวนฝั่งนู้นกันเลยครับ ป่าฝั่งนี้จะรกหน่อยนะครับ เมื่อก่อนมันไม่รกขนาดนี้ครับ ถ้าเจ้าของเขาเข้ามาทำ นี่เรามาถึงที่ดักแล้วนะครับ นะครับ
โอ้ <laughs>
นี่ครับที่ดัก เราจะมาดักกันตรงนี้หนึ่งอันนะครับ
เอามัน
ครับ เดี๋ยวเราดูทำเลก่อนครับ เดี๋ยวเราผูกกับตรงนู้นดีกว่าครับไป นี่ครับ เราจะวางตรงนี้อันนึงนะครับ มาเลย เราพยายามเอาโยนลงไปให้มันอยู่ท่านี้นะครับ ครับ ลงไปโอเคแล้วครับ แล้วเราก็ผูกไว้กับต้นไม้ครับ นี่นะครับหนึ่งมุ้งเราได้ปล่อยไปแล้วครับ เหลือมุ้งหนึ่งมุ้งเหยื่อสดครับ เดี๋ยวเราไป หาที่เหมาะๆวางนะครับ ครับ อีกมุ้งหนึ่งนี่มุ้งเหยื่อสดนี่ครับ เราจะวางใกล้ๆกันเนี่ยครับ ดูว่ามันจะเข้าอันไหนมากกว่ากันนะครับ แค่เปลี่ยนทิศนะครับ เปลี่ยนจากตรงนู้นมาตรงนี้ครับ หามุมดีๆแล้วก็โยนลงไปเลยครับ ครับลงไปสุดแล้วครับ แล้วเราก็ผูกไว้ครับ ผูกไว้กับ ต้นอะไรก็ได้ครับ ผูกไว้กับต้นไม้นี่แล้วกัน ครับเราดักสองกรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาตรวจดูนะครับว่ามันจะได้เยอะไหมและเข้ากรงไหนเยอะมากกว่ากันครับระหว่างเหยื่อสดกับเศษอาหารครับ ครับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้เราก็จะไปดูกันนะครับว่าที่เรา ดักกรงดักกุ้ง ฝอยไว้เมื่อคืนสองกรงนะครับ ไปดูว่าวันนี้มันจะมีอะไรเข้าไหมกันนะครับ วันนี้เราถ่ายคนเดียวนะครับเพราะว่า มือถ่ายวันนี้ยังไม่ตื่นนะครับ ไปครับไปดูเลยครับว่าจะมีอะไรเข้าไหม นี่นะครับเราก็มาถึงจุดที่เราดักกรงกันแล้วนะครับ นี่ครับหนึ่งมุ้ง และนี่อีกหนึ่งมุ้งครับ เดี๋ยวเราจะทำการกู้เก็บขึ้นมานะครับว่า มันจะมีอะไรไหมแล้วเดี๋ยวเราไปเทดูที่บ้านนะครับ มีนะครับแต่มีไม่เยอะครับ อันนี้เป็นที่ดักเศษอาหารนะครับ พอมีกุ้งเข้าครับแต่ว่าน้อย เดี๋ยวเราไปเทดูว่าจะได้เยอะไหมครับ เก็บก่อนเลยหนึ่งอัน ครับ ที่กุ้งน้อยน่าจะเป็นเพราะว่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ปกติกุ้งมันจะเยอะน่าจะเกิดจาก ช่วงนี้ อาจจะมีคน เบื่อกุ้งกันบ่อยหรือเปล่า ถ่ายคนเดียวนะครับลำบากหน่อยครับ นี่เหยื่อสดครับ ล้างกันครับ เหยื่อสด ไอเหยื่อสดอันนี้กลิ่นแรงมากเลยครับ เดี๋ยวต้องเอา เหยื่อสดออกก่อน กลิ่นมันจะแรงครับ จะกลับไปถึงบ้าน นี่ครับเหยื่อ เละเลยครับ ฟังเหยื่อสด ครับ เก็บครับ กลิ่นแรงเอาเรื่องอยู่เลยครับเหยื่อสด ไปครับ โอ้ย ครับ เราจะเก็บกลับเลยนะครับ ครับ เราก็เดินกลับกันทางเดิมครับทางรกๆทางเดิมครับ โอ้วันนี้อากาศร้อนมากครับร้อนแต่เช้าเลย กุ้งน่าจะถูกเบื่อซะส่วนใหญ่นะครับไม่งั้นก็ คลองนี้ ก่อนที่ผมจะมาดักไม่แน่ก็ถูกแบบว่าคนมาทอดแห่หรือว่า มาจับกันไปแล้ว เพราะว่าปกติอะผมเคยเอารอบเนี่ยมาดัก มันมีทั้งกุ้งใหญ่ แล้วก็พวกปลาดุกปลาอะไรมาเข้าด้วยครับ แต่วันนี้ดูเงียบมากเลยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าลองใช้เหยื่อปลาสดดูครับ เหยื่อเก่าที่ดักแล้วก็ กุ้งใหญ่ปลาเข้าดีครับ ครับ ลอดกลับทางรูหมารอดครับ เดี๋ยวเราต้องหยุดวิดีโอก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายทีฝั่งบ้านนะครับ นี่นะครับกุ้งที่ได้มาวันนี้ครับ ที่เราเดินข้ามกันมา แดดร้อนครับวันนี้เดี๋ยวเรามาออกกันดูเลยนะครับ อันนี้เป็นกรงเหยื่อสดครับ ที่เราเหยื่อออกไปเมื่อสักครู่นี้ นี่ครับเปิดเอาออกทางซิปเนี่ยครับ แล้วก็เขย่าเขย่าให้กุ้งมันลงไว้ข้างล่างสุดเนี่ยครับ แล้วก็ฟันมันออกมาครับ แล้วก็เท เอาออกให้หมดนะครับ เดี๋ยว ถ้าออกไม่หมดแล้วมันจะตาย แล้วพวกมดก็จะมาขึ้นได้ครับ เข้าน้อยนะครับช่วงนี้ นี่ครับในส่วนของเหยื่อสด น้อยนะครับ ปกติจะได้เยอะกว่านี้ครับ แล้วนี่ครับ เหยื่อเศษอาหาร เหยื่อเศษอาหารนี้ได้นับตัวได้เลยครับ นี่ครับเหยื่อเศษอาหาร จะได้เป็น นี่ครับ กุ้งปากบาง แล้วก็เป็นกุ้งปากบางกับกุ้งฝอยครับ แล้วก็ปลากระดี หนึ่งตัว ได้น้อยกว่าเหยื่อสดนะครับ เดี๋ยว จะให้ดักได้ดีๆ เดี๋ยวรอบหน้าต้องใช้เหยื่อปลาสดครับ วันนี้ก็ได้พอทำกุ้งเต้นนะครับ น้อยกว่าปกติเยอะครับ EP นี้ดักกุ้งฝอยด้วยเหยื่อสดและเหยื่อเศษอาหาร ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม ติดตาม Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ